สำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วนะคะวันนี้เรื่องร้องขอความเป็นธรรมสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับวันนี้ผมมาสัมมนาเรื่องของ
เชิญค่ะ
ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานอัยการสูงสุดก็มีพูดถึงเรื่องการร้องขอความเป็นธรรม เราก็พูดถึงหลายคดีนะครับทั้งคดีที่พยายามหนีกันอยู่ตอนนี้ร้องไปร้องมาแล้วหนีเลย มันก็เลยมานั่งคุยกันว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิของผู้ต้องหาจริงไหมที่จะร้องขอความเป็นธรรมคำตอบเป็นสิทธิจริงครับแต่ว่าการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยมันไม่ควรจะเกี่ยวข้องกับการประวิงคดี วันนี้มันมีเทคนิคในการดำเนินคดีหลายอย่างมีการประวิงคดีร้องขอความเป็นธรรมกันนะครับหรือแม้แต่คดีที่เราเห็นกันอยู่นะครับจะพยายามหาทางในเหตุบรรเทาโทษเสนอเงื่อนไขเอาตอนสุดท้ายบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมว่าวันนี้เรามานั่งด้วยกันใหม่ต่อไปร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย ต้องเรียกกันมาว่าร้องเรื่องอะไรประเด็นอะไรเพราะบางทีมันแค่กระดาษใบเดียว ก็เลยทำให้คดีล่าช้านะครับตอนนี้ก็เพียงแต่บอกความคืบหน้าว่าต่อไปร้องขอความเป็นธรรมของสำนักงานอัยการสูงสุดจะสั้นลงแล้วเร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับจะได้ไม่ต้องประวิงคดีให้เสียเวลาครับวันนี้คุณเตอร์มีคำถามไหมครับ
เริ่มที่ท่านแรกนะคะอันนี้ก็ปรึกษาเข้ามาเรื่องลูกชายหนีทหารนะคะคุณสุนีค่ะบอกว่า ไม่แน่ใจว่าอายุความการหนีทหารเนี่ยมันมีไหมคะหรือว่าไม่มีหมดอายุความคะอาจารย์
มีอายุความแล้วถ้าผมจำไม่ผิดจะไม่เกินรู้สึกจะไม่เกิน5
ค่ะ
ปีทีนี้ถ้าเรามาเกณฑ์ได้ก็มันก็จบนะครับ
ค่ะ
มาแสดงตัวก็จบแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะหมายถึงว่ามาแสดงตัวแล้วคือไม่ต้องรับโทษอะไรใช่ไหมคะอาจารย์
มาแสดงตัวแล้วก็เกณฑ์ทหารเลยบางทีเขาก็ไม่ได้ส่งไปแล้วเกณฑ์ทหารแล้วก็จบไป
ค่ะ
นะครับไปถึงศาลบางทีก็นิดเดียวโทษไม่มาก
ค่ะค่ะแต่ถ้าไม่มานี่ก็ค้างอย่างนี้ไปตลอดนะ
ไม่มามันก็ยังมีรู้สึกว่าโทษจำคุกมันปีหรือ2 ปีเนี่ยอายุความก็ประมาณ5 ปีครับ
อ๋อค่ะคุณวิถีหลานโดนจับคดียาเสพติดแล้วก็ใช้เงินประกันตัวออกมาเป็นการประกันตัวที่ศาลนะคะล่าสุดศาลเยาวชนตัดสินกักขังและบำบัดไปติดต่อขอรับเงินประกันคืนนะคะเจ้าหน้าที่ศาลบอกว่าจะต้องรอ1
ครับ
ปีถึงจะได้รับคืนเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันถูกต้องอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกไหมคะอาจารย์
ไม่นะครับไอ้การประกันตัวเมื่อตัวอยู่ในอำนาจศาลตัดสินเสร็จแล้วตัวอยู่ในอำนาจศาลเขาก็คืนเลย
ค่ะ
ผมแนะนำว่าให้พบท่านผู้ปรึกษาหัวหน้าศาลเรืออธิบดีศาลเยาวชนดีกว่าครับ
ค่ะ คุณสมฤดีเป็นหนี้นอกระบบนะโอ้โหดอกเบี้ย60%อันนี้ไม่รู้ต่ออะไรเขานะคะอาจารย์เขาบอกว่าส่งไม่ไหวแล้วแล้วเจ้าหนี้มีมาขู่ทำร้ายร่างกายทั้งตัวเองและครอบครัวก็เลยปรึกษามาว่าจะสามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนได้บ้างนะคะ
แจ้งความตำรวจเลยครับแจ้งความเลยเพราะตำรวจก็มีนโยบายปราบปรามเรื่องนี้โดยชัดแจ้งเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมเข้าใจว่ามีหน่วยนี้เฉพาะกิจด้วยแจ้งที่โรงพักไหนก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณพิรม สงสัยเรื่องการก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะเขาบอกว่าบางครั้งที่เขาเจอเนี่ยมีการเอา barrier มาล้ำในช่องทางการจราจรแล้วไม่มีสัญญาณเตือนอะไรทั้งสิ้นทีนี้สมมติถ้าเราขับไปเฉี่ยวชนเข้าเนี่ยนะคะไม่แน่ใจว่า เราจะเรียกร้องค่าเสียหายได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับคุณสุนันท์จำนักศึกษาปริญญาโทคุณหมอทันตแพทย์ที่แถวบางหว้าไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นที่รถเบนซ์ชนนะครับก็ต้องรับผิดชอบซึ่งจริงๆเนี่ยจริงผมอยากให้เราฟมก็ดีอะไรมาดูสักหน่อยว่าไอ้ที่เขากั้นเกินผิวถนนนี่มันเยอะไปไหม
อ๋อ ค่ะ
เพราะบางทีกั้นไว้สำหรับจอดรถบ้างอะไรบ้างแล้วมันก็ว่างมันก็จริงๆจริงๆมันขยับเข้าไปได้อีกแต่ไม่ขยับอันนี้คือตัวปัญหาแต่ว่าถ้าไม่ให้สัญญาณไฟไว้นะครับก็ต้องรับผิดกัน
ค่ะ คุณชยาปรึกษาเรื่องพี่ชายนะคะพี่ชายไปกู้เงินโดยเอาบ้านซึ่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าเป็นชื่อคุณแม่นะคะไปค้ำประกันกับเจ้าหนี้ไว้ นะคุณชยาก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดพี่ชายส่งไม่ไหวแล้วเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์จะมายึดบ้านหลังนี้ไปได้เลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ทีนี้ไปค้ำประกันเนี่ยผมไม่แน่ใจไปจดจำนองหรือไปวางไว้เฉยๆ
ค่ะ
ถ้าวางไว้เฉยๆก็ยึดไม่ได้ถ้าจดจำนองก็ยึดไม่ได้หรอกครับเว้นแต่ ไปแอบทำหนังสือมอบอำนาจไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ คุณสุรินทร์สงสัยว่าถ้าศาลตัดสินความผิดออกมาเรียบร้อยแล้วได้รับโทษเท่าไหร่เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะไปขอลดหย่อนโทษได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องทำยังไงคะอาจารย์
ไม่ได้ก็คือถ้าศาลตัดสินแล้วศาลกำหนดโทษสุดท้ายเท่าไหร่นั้นก็ศาลก็หมดหน้าที่แค่นั้น
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยประพฤติตนเป็นนักโทษชั้นดีก็มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษ
ค่ะ
หรือออกไปทำงานนอกสถานที่ก็มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษวันต่อวันครับ
อ๋อค่ะอาจารย์คะแล้วมีระยะเวลาไหมคะว่าต้องติดไปนานสักแค่ไหนถึงจะมีโอกาสได้รับสิทธิ์ลดหย่อนโทษเนี่ยค่ะ
ก็เริ่มเข้าไปก็มีโอกาสเท่านั้นนะครับคืออย่างนี้นะเอาง่ายๆกับคุณสนัน
อ๋อ ค่ะ
ปกติเนี่ยถ้าเฉลี่ยเลยเนี่ยติดคุกจริงๆเนี่ยประมาณ 30% ของโทษที่ศาลกำหนดไว้
ค่ะ
เช่นจำคุก2 ปี 3 ปีนะติดจริงก็ประมาณปีหนึ่งนะครับแล้วเป็นนักโทษชั้นดีหาวันลดวันต้องโทษทำตัวดีๆและได้อบรมอาชีพหรือวิชาชีพครบตามหลักสูตรเขาเนี่ยเขาจะมี การลดวันต้องโทษก็อาจจะได้เร็วขึ้นครับแต่ว่าโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณติดจริงๆประมาณ 30% ครับ
ค่ะ ท่านสุดท้ายคุณวิทยวัฒน์นะคะบอกว่าเวลาที่ทำผิดกฎจราจรเจ้าหน้าที่ยึดใบขับขี่ไปพอเราไปจ่ายค่าปรับที่สน.นะคะแล้วเจ้าหน้าที่หาใบขับขี่ของเราไม่เจอ
ขับขี่ไม่เจอ
นะคะก็บอกว่าจะไปทำใหม่ได้เลยหรือเปล่าหรือว่า จะต้องทำยังไงดีอะคะ
ที่จริงต้องให้เจ้าหน้าที่บันทึกไว้ให้ว่าใบขับขี่หาย
ค่ะ
เลยละ <laughs> จะเป็นอย่างนั้นครับแต่ต่อไปเขาไม่ยึดแล้วนะฮะใบขับขี่เนี่ยก็คงไม่น่าจะมีปัญหานี้แล้วครับ
ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเขาสงสัยว่า ในช่วงนี้ค่ะอาจารย์สมมติว่าถ้าเจอแบบนี้เราไม่จ่ายแล้วเราไปทำใบขับขี่ใหม่เลยได้ไหม
เอาไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวมันลิงก์ข้อมูลนะครับตอนนี้เนี่ย
เอากับขนส่งนะ
ไม่จ่ายไม่ได้แล้วตอนนี้เขาจัดการเชื่อมข้อมูลผมว่าวันนี้ไปจ่ายเถอะครับ
ค่ะ
ดีกว่า
ค่ะ
ไปหลบหลบหลีกหลีกอยู่ครับ
ค่ะแล้วก็ถามเรื่องการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะสามารถไหมคะอาจารย์
ก็ถ้าเจ้าหน้าที่ทำหายเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะครับเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบว่าด้วยความรับผิดตามละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้ามีค่าธรรมเนียมหรือค่าเสียเวลาหน่วยงานของรัฐอาจจะต้องชดใช้ให้เราก่อนครับ
ค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมด7คำถามค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ดูฟ้าจะสว่างหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับ
แดดแรงเลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์
สวัสดีครับ
อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงาน